สำหรับคนนะครับที่ชอบดู YouTube แล้วก็เดี๋ยวเราลอง
YouTube รายการใหม่ 134 รายการ
เข้าไปในแอป YouTube กันก่อนครับ
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
เข้าไปครับ อันนี้ผมใช้ งาน Voice Over
YouTube Cast ปุ่ม เล่นในทีวี หรือลำโพง
นะครับบนระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ เดี๋ยว Android ตามมาอีกสักคลิปหนึ่งแล้วกัน คือโดยปกติเราดู YouTube ก็จะมีคลิปต่างๆเนาะอย่างเช่น
วงกลมสีแดง อาหารการหงแดง ไม่มี ซาร่าไม่มี
อ๋อก็อ๋อ
เอนโดไม่มี
อย่างนี้เมื่อคืนหงแดงชนะอาร์เซนอลปืนใหญ่ไป 2-0 ใช่ไหมคลิปต่างๆเนี่ยเขาก็มีแนะนำให้เรา เพราะเราชอบดูคลิปไหนเขาก็จะชอบมีคำแนะนำต่างๆขึ้นมาตรงนี้ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ถ้าเราเป็นคนที่ชอบค้นหาด้วยตัวเองนะครับ เราก็จะไปที่ด้านบนนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตว่าผมขอสาธิตให้กับเพื่อนๆที่ใช้งาน Voice Over เป็นหลักนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆที่เป็นคนทั่วๆไปเข้ามาติดตามก็อาจจะดูตาม cursor และทำตามได้อาจจะไม่ทั้งหมดเนาะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
Cast ปุ่ม
โดยปกติเราจะอยู่ที่
เล่นในทีวีหรือลำโพง
ปุ่ม Cast นะครับด้านบนนะครับ แล้วเราก็ปัดขวามา
การแจ้งเตือนรายการที่ไม่เคยเห็นกว่า
การแจ้งเตือนแล้วก็ปัดขวามาที่
9 รายการปุ่ม ค้นหา ปุ่ม
ค้นหานะครับ เราก็ส่วนใหญ่เราก็จะค้นหาอะไรใน YouTube ใช่ไหมครับ ก็ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้าไปปั๊บ
กลับปุ่ม
แล้วหลายคนก็จะใช้วิธี
ค้นหาใน YouTube ช่องค้นหา แตะสองครั้งเพื่อแก้ไขใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงคำที่สะกดผิด
เนี่ยตอนนี้คีย์บอร์ดขึ้นมาแล้ว คีย์บอร์ดขึ้นมาคุณก็พิมพ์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 เลย หรือบางคนก็จะใช้ 1 นิ้วปัดขวาไป
DJI ผู้ชายสายไอทีค้นหาด้วยเสียงปุ่ม
เนี่ยเดี๋ยว ขออนุญาตเลย ค้นหา
ค้นหาด้วยเสียงปุ่มค้นหาด้วยเสียง
ด้วยเสียง
ปุ่ม
เนี่ยปุ่มเนี่ยค้นหาด้วยเสียงปุ๊บ อะไรก็ตามที่คุณมีการค้นหาในตรงเนี้ย ถ้าคุณปัดขวามาเรื่อยๆเนี่ย
เพื่อนไอทีคำแนะนำประวัติการค้นหา ปุ่ม
เนี่ยเพื่อนไอที
พิชัย รีวิว channel คำแนะนำ
พี่ชัยรีวิว ผมปัดขวามา
สามารถบันเทิงใจ คำแนะนำประวัติการค้นหา
เนี่ยครับ คือสิ่งที่ไม่รู้ว่าข้างล่างจะมีผลการค้นหาประหลาดประหลาดของผมอย่างอื่นหรือเปล่านะ มีอะไรสยิวกิ้วอะไรอย่างเงี้ยบางทีผมก็แอบไปดูบ้างนะ คือต้องติดตามเรียนรู้กับเขาบ้างเนาะชีวิตเราต้องศึกษาทุกอย่างคือเพราะสิ่งเหล่านี้ครับ คือถ้าเราใช้งานอยู่คนเดียวก็ไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าเราเพื่อนบอกขอยืมหน่อยแล้วก็อาจจะเข้าแอป YouTube เราพอกดที่ช่องค้นหาปุ๊บ สิ่งที่เราเคยค้นหาประวัติเหล่านี้มันจะขึ้นมาหมดเลยตรงนี้ ซึ่งมันก็เป็นข้อดีคือเราสามารถไม่ต้องมานั่งพิมพ์ใหม่อ่ะ คุณก็อย่างเช่นคุณอยากจะค้นหา
พิชัย รีวิว channel คำแนะนำประวัติการค้นหา
เนี่ยพี่ชัยรีวิว Channel
ปุ่ม เพื่อนไอทีคำแนะนำประวัติการค้นหาปุ่ม
เพื่ อนไอทีเนี่ยผมก็สามารถที่จะเคาะตรงนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องพิมพ์หรือใช้ค้นหาด้วยเสียงหรืออะไรเลย แต่ ถ้าเราไปค้นหาในสิ่งที่มันไม่อยากเปิดเผยให้คนอื่นรู้เผื่อเพื่อนๆมายืมเล่นเนี่ยYouTube เองก็มีวิธีการให้เราง่ายๆนะครับถ้าคุณเป็นคนทั่วไปที่ไม่ได้ใช้งาน voice over เนี่ยเขาบอกว่าให้ปัดคำค้นหาเนี่ยไปทางซ้ายเลย ประวัติการค้นหาตัวนี้ไปทางซ้ายเลย มันจะลบทิ้งเลย แต่เพื่อนๆที่ใช้งาน voice over ครับ เดี๋ยวผมจะลองลบอย่างเช่น
พิชัยรีสามารถบันเทิงใจคำแนะนำประวัติการค้นหาปุ่ม
เนี่ย อย่างเช่นมาอยู่ที่คุณสามารถบันเทิงใจเนี่ย ก็ใช้วิธีคือ 1 นิ้วปัดขึ้นคุณปัดขวามาจนเจอคำค้นหาที่คุณต้องการเอาออกนะครับ ตรงนี้เอาออกได้ทีละอันนะครับ ถ้าวิธีการนี้ทีละอันนะอยู่ที่อย่างเช่น
พิชัยสามารถบันเทิงใจคำแนะนำประวัติการค้นหาปุ่ม
นี่ เนี่ยตัวนี้คุณต้องการเอาคำไหนที่คุณรู้สึกว่าไม่อยากเก็บไว้ให้เผื่อผิดพลาดเวลาเดินทางในที่สาธารณะแล้วมันโผล่ขึ้นมาคนอื่นเห็น ก็ 1 นิ้วปัดขึ้นหรือ 1 นิ้วปัดลงผม 1 นิ้วปัดขึ้น
ลบคำแนะนำนี้จากประวัติการค้นหา
เนี่ย ก็จะเป็นคำว่าลบนะครับเนี่ย
เปิดใช้งานลบคำแนะนำนี้จากประวัติการค้นหา
แต่ถ้าปัดขึ้นอีกที
ใส่คำแนะนำต่อท้ายฟิลค้นหา
มันจะมีใส่คำแนะนำต่อท้ายอีก ผมแนะนำให้ปัดจนเจอคำว่า
ลบคำแนะนำนี้จากประวัติการค้นหา
เนี่ยลบคำแนะนำนี้จากประวัติการค้นหา คุณก็ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งปึ๊บ
พิชัยรีวิวชาแนลคำแนะนำประวัติการค้นหาปุ่ม
เนี่ย ตอนนี้ของคุณสามารถก็หลุดออกไปแล้วเนี่ยถ้าผมปัดขวามา
DJI ผู้ชายสายไอทีคำแนะนำประวัติการค้นเรื่องน่ารู้กับครูเนคำแนะนำประวัติการค้นหาปุ่ม
ดีเจต่ายแล้วปัดขวามา เรื่องน่ารู้กับครูเนเนี่ยถ้าผมจะลบเนี่ยผมปัดซ้ายปัดขวา เจออันไหนที่เป็นประวัติที่เขาแนะนำเรามา เราอยากจะเอาออกก็ 1 นิ้วปัดขึ้น
ลบคำแนะนำนี้จากประวัติการค้นหา
เนี่ย ลบเลยครับ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งลบ
ปูผ้าเตียงนวดลีชาแนลคำแนะนำประวัติการค้นหาปุ่ม
ก็ ปูผ้าเตียงนวดโดยช่องคุณลีชแนลเนี่ย1นิ้วปัดขึ้น
ลบคำแนะนำนี้จากประวัติการค้นหา
ลบเลย 1 นิ้วแตะ 2 ครั้ง
เพลงในคาเฟ่คำแนะนำประวัติการค้นหาปุ่ม
เพลงในคาเฟ่1นิ้วปัดขึ้น
ลบคำแนะนำนี้จากประวัติการค้นหา
แล้วก็1นิ้วแตะ 2 ครั้งเดี๋ยวพอดีกว่าครับ
สามารถบริทิ้งใจ YouTube รายการใหม่130
เดี๋ยว เมื่อกี้คุณสามารถผมก็มีการพิมพ์ผิดตรงเมื่อกี้ก็ต้องไปลบไอ้สิ่งที่เคยพิมพ์ผิดไปด้วย ก็เอาเป็นว่าทิปเทคนิคนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับคุณที่ใช้งานมือถือไม่ใช่คุณคนเดียว หรือบางครั้งคุณไปเผลอเปิดหน้าจอให้สว่างสำหรับเพื่อนๆคนตาบอดนะครับเขาจะมีฟีเจอร์บน iOS ใช่ไหมก็คือ 3 นิ้วแตะ 3 ครั้ง
ม่านหน้าจอเปิดใช้อยู่
ม่านหน้าจอเปิดใช้อยู่เนี่ยคือหน้าจอมืดมืดสนิทเลย เราก็จะเล่น YouTube อะไรใส่หูฟังไปคนอื่นก็จะมองไม่เห็นหน้าจอเรา แต่ถ้าเราใช้ 3 นิ้วแตะอีก 3 ครั้ง
ม่านหน้าจอปิดใช้อยู่
เนี่ยตอนนี้ม่านหน้าจอปิดใช้อยู่นะครับ หมายความว่าหน้าจอสว่าง เวลาเราเล่น YouTube นอกสถานที่เขาก็จะเห็นเลยว่าครับว่าเรากำลังดูอะไรอยู่ค้นหาอะไรอยู่มีคำแนะนำที่คุณเขาเรียกว่าที่เราพิมพ์ไว้อะบางทีคุณอาจจะไปพิมพ์ คำว่า สยิวกิ้วอย่างเงี้ยเป็นต้นนะแต่หลายคนก็อาจจะไปพิมพ์อะไรที่18บวกเนี่ยก็ลบซะหน่อยก็ดีนะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะดูคุณว่าคุณเป็นคน ลามก หื่นกาม ซึ่งหน้าตาเราก็อาจจะ <laughs> กำลังยิ้มกริ่มอยู่เลยด้วยนะ ก็ระมัดระวังไว้นิดนึงนะอันนี้ก็นำความรู้มาฝากกันสำหรับระบบปฏิบัติการ Android เดี๋ยวตามมาอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ ไปก่อนคลิปนี้สำหรับ iOS กันก่อนนะครับแต่ของเพื่อนๆคนตรีเขาบอกว่าอยู่ที่ตรงชื่อคำค้นหาที่เขาแนะนำมาที่เป็นประวัติเก่าคุณ1นิ้วปัดซ้ายเขี่ยเขาลบทิ้งได้เลยนะโอเควันนี้ความรู้มาฝากกันกับผมบริการหมอคอม1414พลัสสิริโชคลาไปก่อนแล้วครับชอบก็อย่าลืมบอกต่อ
ไฟหน้าจอรีลง ทาบ2ริ
ไปแล้วดีกว่าครับ อย่าลืมใช้แอป Tap to Read ด้วยครับสำหรับเพื่อนๆคนตาบอดเนี่ยใครยังมาเป็นครอบครัวเดียวกันก็มาสมัครเป็นสมาชิกกันได้นะครับ มี หลายเรื่องราวความรู้ที่ฝากกันอยู่ในนี้อัดแน่นเต็มเปี่ยมกันเลยวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ